โอเค ตอนนี้เนี่ยเราเข้าเมนเกมเป็นเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วใครมาคุยอะไรเสียงดังจังเลยนี่ฮะ นี่นายตื่นสายอีกแล้วนะ ฉันไม่ใช่นาฬิกาปลุกของนายที่จะมาปลุกนายอยู่ทุกวันหรอกนะ
ขอโทษค่ะอีกะลี เอิ่ม ถ้ามันหนักใจเธอมากอะนะ เราก็ไม่ต้องเดินมาโรงเรียนด้วยกันก็ได้นี่
ฉันไม่ได้หมายความว่า แต่ช่างมันเถอะนะโอเค ฮะ ยังไงก็ช่างอะ ยังไงวันนี้นายก็ต้องไปหาฉันที่ด่านฟ้านะ
ทำไมฉันต้องไปหาเธอด้วย
เลิกสงสัยแล้วก็มาตามที่ฉันบอกด้วยนะ อย่าให้ฉันรอ อ๋อ โอสนะเนี่ย เขากำลังคุยกับรุ่นพี่อยู่นะคะ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นเรื่องของข้าวนั่นแหละ เรื่องเดิมๆ โอ๊ย โอเค วันนี้เนี่ยเราก็จะมากำจัดคนที่อยู่ในชมรมดอกไม้กันนะคะ ซึ่งวิธีกำจัดพวกนางเนี่ยก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ ง่ายดายมากๆ เพราะว่าพวกนางเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ อืม สวยอะเนาะ เออ ซึ่งฉันก็หมั่นไส้นางอยู่แหละ เออ เดี๋ยวเราก็จะไปเอา เออ อาวุธมาก่อนนะคะ ปึ๊บ ซึ่งเท่าที่มี่จำได้นะ สักเจ็ดโมงสี่ถึงเจ็ดโมงห้านาทีเนี่ย หัวหน้าชมรมดอกไม้เนี่ย นางก็จะมายืนอยู่แถวๆนี้นะคะ ซึ่งนางอยู่คนเดียวด้วยแหละ <laughs> แบบนี้ก็สวยสิ โอเค ในระหว่างนี้เนี่ยเราก็รอนางมาก่อนนะคะ เห็นไหมว่านางเดินมาแล้วเราก็หยิบไว้ก่อนเลยนะคะ รีบเดินได้ไหมคะ ไปประกวดนางแบบหรือยังไง
นั่นเธอถืออะไรน่ะ
ถืออะไรก็ช่างค่ะ คิดว่าวันนี้ต้องทำกิจให้เสร็จก่อนนะคะ คุณหัวหน้าชมรมดอกไม้ บายบายจ้าดอก ดอกไม้ แสนสวย เอาอุ้มทำไมก็เป็นอย่างคือโบอุ้ม เออ ก็อุ้มสิ แล้วก็เอาศพนางมาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เราจะกดเดินทำไม เอาอะไรของฉันเนี่ย เอา โอ๊ยหลงปุ่ม เดี๋ยวเราก็ขำคิกๆตรงนี้นะคะ เดี๋ยวนางเนี่ยก็จะเดินออกมานะคะ นางเดินออกมาไหม วินางเดินออกมาว่ะทุกคน โอเคงั้นเราก็ดักรอตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าเราจะต้องอ้อมหลังคนหัวสีชมพูก่อนนะคะ ไม่งั้นเนี่ยคนข้างหน้านางก็จะตกใจนะคะ เราก็เลยต้องอ้อมหลังคนหัวสีชมพูก่อนนะ โอเค นางเดินมาแล้วนะคะ แล้วก็ อ้อมหลังไปเลยอึ๊บ อย่าเพิ่งหันมานะ อย่าเพิ่งหันมานะ ไม่อยากให้เห็น แต่เห็นไปโลดเงหล่อนก็ไม่รอดอะ จะวิ่งหนีทันปะล่ะ มาดิ เออ จะหนีทันไหมล่ะเราอะ ยังไงก็หนีไม่ทันหรอก ยังไงหล่อนก็ตุยอยู่ดีแหละ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็จะเอาศพนางเนี่ยไปไว้กับหัวหน้าชมรมนะคะ เอาไปไว้ข้างหลังเลยนะ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขำให้หายคลั่งก่อนนะคะ โอเค พอเราหัวเราะจนหายคลั่งเสร็จนะคะ เราก็อ้อมมาทางนี้นะคะ จากนั้นเราก็หัวเราะหรือว่าคลิกๆๆตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะล่อนางเนี่ยออกมานะคะ โอเค ตอนนี้นางน่าจะได้ยินแล้วนะคะ เราก็ รออย่างเดียวเลยนะคะ รอให้นางเดินออกมาก่อนนะ โอเค เดี๋ยวเราก็มาดักรอนางตรงนี้นะคะ อ้าว เดี๋ยว ทำไมพวกหล่อนไม่ตามฉันมาล่ะ ทุกคนอย่าบอกนะมันบั๊กอะ บั๊กชัวร์ทุกคน บาย ไม่ได้ว่ะ อุ้ย มันบั๊กอะทุกคน โอ้ไม่น่าทำเลย แก้ก่อนแป๊บ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็โอเคอยู่นิดนึงนะคะ แต่ว่ายายโอซานะกับไลบารุเนี่ยมันเดินมาแถวๆนี้นะคะ จะต้องรอให้นางเดินไปก่อนนะ เอาเพื่อนอย่ามาติดบั๊กตรงนี้สิ งั้นเราก็ ใส่เลยแล้วกัน ทุกคนตอนนี้เนี่ย เราจะต้องใจเย็นก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่นางนะ ไม่งั้นเราจะได้เล่นใหม่หมดเลยนะ ถ้ารุ่นพี่เห็นนะ เอานางมาไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ จะหนีไปไหนคะคนสวย จะไปไหนอ่ะเราอ่ะ จะไปไหนอ่ะ จะรอดไหมล่ะเราอ่ะ จะรอดไหมล่ะ